สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม ก็มีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวกดตรงประกาศดู อ่า นี่นะ เป็นคุกกี้รส พาเฟ่เหรอ พาเฟ่อะไรสักอย่างเนี่ยนะ แต่ผมขออ่านว่าพาเฟ่แล้วกัน อ่า แล้วก็สมบัติใหม่นะครับ อืม ห่วงยางฟลามิงโก้ ดึงดังเหรอ อืม อ่า กิจกรรมปั้นคุกกี้ อืม แล้วก็อันนี้ของเดิมไม่เกี่ยวน้ำหมึกของเดิม โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับ แล้วก็เพชรจากการปิดปรับปรุงเซิร์ฟ รู้สึกจะแจกมา สี่พันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ ผมก็กดรับไปก่อนหน้านี้แล้วนะ อ่า โอเค เดี๋ยวขอกดรับนี่ก่อน ปึ๊บปึ๊บ อ่า ขอกดตรงกิจกรรมดูนะครับ อืม ผม ผมยังไม่ได้ตกหมึกเลยอ่ะ เออ ห้าร้อยเพชร มีกิจกรรมมาใหม่ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมอืม ฟรีทีวี โอเคครับ มา เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวใหม่กันนะครับ อันนี้เป็นแพ็คเติมใหม่ อ่า อันนี้ของฟรีรายวัน เก็บไป อันนี้ซื้อได้หนึ่งครั้งต่อบัญชีครับ พันสองร้อยเพชร แพ็กเกจโรงงานแปรรูปไม้ โอเค ไอ้พวกของเติมช่างมัน วันนี้เราจะมาสุ่มตัวครับ เออ นี่ครับ คุกกี้รส พาเฟ่ อ่า อัตราผมว่าก็น่าจะเหมือนเดิมแหละนะครับ หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ระดับ Legendary ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ นะครับ Ancient ก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสี่ เหมือนกัน นะครับ โอเค มาสุ่มลุ้นตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเพียววานิลา หรือไม่ก็นางฟ้าทะเลออกก็ ก็โอเคนะ ก็ดีอยู่ โอเคครับ มาสุ่มกันนะครับ สามพัน แรกครับผม ลุยเลย มาดูว่าจะเกลือไหมนะครับ ออกมาสองตัว โอ้โห ตาแดงแต่หัววันเลย สคริปต์สิครับผม อย่างนี้ ต่อครับ อุ้ยสองตัวอีกแล้ว เกลือไหมวะ โอ้โห เกลือสองครั้งติดครับผม ดวงผมอาจจะไม่ดีแล้วนะ เพราะว่าตอนผมสุ่มไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวนี้ไปนะครับ ไอ้เจ้าอะไรเนี่ย คุกกี้ฉลามเชอร์เบตเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะดวงดีนะครับ คือตัว epic ออกรัวๆไง ไม่รู้ว่าตู้นี้ผมจะเกลือหรือเปล่าเนี่ยฮะ พาเฟ่เนี่ย โอ้โห เกลือสามครั้งติดแล้วครับผม สามครั้งรัวๆครับ แม่มด ตาแดงแบบนี้ ไม่น่ารักเลย จะได้เศษมาแล้วครับ ตอนนี้เศษผมเท่าไหร่แล้วเนี่ย หกเศษไหม ไม่ใช่ว่ารวบรวมเศษ อ่า รวมเศษจนครบนะครับ แย่นะอย่างงี้ เฮ้ย ตาแดงสี่ครั้งแล้ว บ้าบอแล้ว ผมว่าไม่ใช่ละ อันนี้คือดวงไม่มีแล้ว โอ้โห สิบสองเศษแล้วครับ จะได้ตัวแล้วครับ ตัวหนึ่งมันจะไปพออะไรล่ะ ใช่ป่ะ เกมเนี้ย มันต้องได้อย่างน้อยสามดาว เออ หรือไม่ก็ถ้าเล่นแบบสายฟรีก็สักสองดาวก็โอเคไง ถ้าตัวหนึ่งมันยังไม่พอเล่นหรอกครับ โห ตาแดงรัวๆห้าครั้งเลยนะ โอ้โห ตาแดงรัวๆห้าครั้งแล้วครับ รอบนี้ไม่มีเศษเลย เฮ้ย เออ สักที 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 มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน ขอพาเฟ่หรือไม่ก็เพียววานิลา หรือไม่ก็นางฟ้าทะเล สามตัวนี้พอนะครับ เมื่อกี้เหมือนออกมาสองตัวไหม ตอนจังหวะที่แม่มดเขาโยนอ่ะ รู้สึกจะสองตัวนะ อีพิกนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน หมากฝรั่ง อ่า เศษ เหลือห้าเศษก็ครบแล้ว อีพิกอีกครับ แครอท อ่า อันนี้ common ธรรมดา นางฟ้าครับ common อีกแล้ว นางฟ้าสองตัวเลย เฮ้ย มาทำไมเยอะแยะเนี่ย epic น่าจะออกแล้วแหละ อ่า มาละ ตัวอะไรเอ่ยครับ โอ้โห sparking มาทำไมตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ ขอตัวใหม่มา ถ้ามีคำพูด เออ มาแล้วครับ ฉันนะแค่คุกกี้ตัวเล็กๆ ไม่ไร้เรี่ยวแรง อ่า ฉันมาคุกกี้ตัวเล็กๆ ไร้เรี่ยวแรง ฮะ ปลาหมึกเหรอ เฮ้ย มาทำไมอ่ะ ผมนึกว่าจะเป็นพาเฟ่โถ่เอ้ย มาทำไมเนี่ยปลาหมึก คือผมก็ยังไม่มีแหละ เพราะว่าผมยังไม่ได้ไปตกไง ใช่ป่ะ ผมยังไม่มีนะ เพราะว่าผมยัง คือไอ้เจ้าตัวหมึกเนี่ยมันต้อง มันต้องไปตกเอาจากกิจกรรมนะครับ มันก็จะลุ้นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันมาออกในตู้นี้ทำไมวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นึกว่าพาเฟจะออกครับ เห็นมันมีคำพูด เอาแล้วเกลืออีกแล้ว ปะโถ จะบ้าตายทีนี้ โอ้โห คือ epic อุตส่าห์ออก อุตส่าห์ออกสองตัว แต่ว่าน่าจะเป็นตัวที่ผมไม่ได้ใช้เลยว่ะ เพราะว่าหมึกมันก็ไม่ค่อยดีนะ ผมว่านะ เจ้าตัวหมึกอ่ะ โอ้ยแต่พ่อมดมาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ เฮ้ย ผมเป็นอะไรกับตัวที่มันจะมา ตัวที่สองเนี่ยประจำเลย คือผมเวลาสุ่มเกมนี้นะ ไอตัวที่มันมาตัวตัวแรกของเดือนอะ ผมจะสุ่มแบบดวงดีมาก แต่พอมาเป็นตัวที่สองเนี่ย ผมจะดวงแย่ประจำเลย เกือบทุกคลิปเลย โอ้โห กล้าหาญออกตัวเดียว ตาแดงอีก เออ ตาแดงไปเรื่อยๆ ลูกพ่อ แม่งเอ้ย เหมือนเอาเพชรมาทิ้งเลยทีนี้ เหลืออีกหมื่นสี่ครับผม ไหวไหมเนี่ย เพชร สู่เพชรกูหมดแน่เลย ตาแดงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ออกก่อน ออกก่อน ไม่ต้องมาแนะนำให้กูเติม ไม่ต้องมาแนะนำ ไม่ต้องมาแนะนำ ไม่เติมหรอกแพ็คปลาหมึกอะ ไป โอ้ยพ่อมดครับ พ่อมดครับ มารัวๆครับ เศษพาเฟก็ไม่มี เฮ้ย สองตัวครับ ยังไงครับ ตาแดง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทุกคนเปิดได้อีกสองครั้งนะครับ โอ้ สี่หมื่นกว่าเพชรมั้งเนี่ย เดี๋ยวนะ เศษเหลือเท่าไหร่ พาเฟ พาเฟ เอ้า อยู่ไหนอะหาไม่เจอ ยังไม่มีไงเลย หาไม่เจอเลยอีกห้าเศษครับ อู้ ไม่รู้ผมจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ต่อดิครับ โอ้โห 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 อะไรเนี่ยเกม ไม่ อู้เหลือสองเศษ เฮ้ย อีกเศษเดียวนี่หว่าได้พาเฟ มา เพชรหมดครับผม เรียบร้อย เรียบร้อย เพชรหมด หาเพชรยังไงให้ได้ ให้ได้พันหนึ่งดีวะเนี่ย โอเคครับ เพชรหมด ขาดอีกพันหนึ่งนะครับ จะได้เปิดอีกรอบ แต่ว่าผมไม่อยากเติมอ่ะ คือเกมนี้ผมกะจะเล่นฟรีไง กะจะเป็นสายฟรีที่ที่แท้ทรูนะครับ เราจะเป็นสายฟรีตัวจริงครับ เราจะไม่เติมสักบาทเดียวครับ เติมมาก็เกลือครับผม ทิ้งตังค์เปล่าๆ ก็เหลืออีกเศษหนึ่ง คือผมได้แน่นอนแหละนะครับ เดี๋ยวผมค่อยเก็บนอกรอบแล้วกัน อีกพันหนึ่งนะครับ โอ้โห เกลือมาก เปิดไป สามหมื่นเกือบสี่หมื่นเพชรอะ epic ออกสองตัวแล้ว epic ออกแค่โลเดียวอะ ออกแค่รอบเดียวอะ โอ้โห จะบ้าตายนะครับ ใครที่ดวงดีก็ดูคลิปนี้แล้วเม้นบอกนิดนึงนะครับ <laughs> ถ้าใครที่เกลือเหมือนผมก็นั่นแหละบอกด้วยนะครับ คือโหเกลือมาก ผมน่าจะทิ้งดวงกับตัว ตัวนี้ไปแล้วอะนะครับ ฉลามเนี่ย เพราะว่าผมเปิดตัวนี้ผมดวงดีมากนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ